โอ้หมึกแตงโมเอ้ามาเบิ่งหมึกแตงโมนี่โอ้ยเดี๋ยวกินจังหน่วยเดี๋ยวข้าเม็ดบ่นี่โอ้หน่อยๆเอาไปกินแล้วมันแป้งธรรมชาตินะนะโอ้นะครับสวัสดีที่สวนยามเช้าครับมื้อนี้เก็บผักแล้วสิเมื่อเนาะนะครับแล้วก็เก็บบักทั่วนี่ครับทั่วมองนี่ละต้องดังกระดับแล้วนะครับดับนั่นก็ว่ามันเบิดซ้ำนะครับก็เลยที่ย่างออกออกเมื่อนะครับหิวของซอยเพิ่นนี่ไอ้ทั่วกับบักหน่อยหน้านะครับบ่หลายดอกครับแต่ว่าปลูกบ่ได้บำรุงเลยปลูกไว้ธรรมชาติต้นน้อยๆก็เก่าอันนี้ไหมต้นน้อยๆก็สุกไหมมันเหลืองนะต้นนี้เนี่ยปลูกไว้ประมาณสองปีกว่าเมื่อมันตีตาแล้วครับโอ้สุกแล้วได้ครับนี่นั่น
แตก
โอ้แตกแล้วเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นปลูกนะ
ตัวน้อยๆเพิ่งจะเป็นปีนี้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย มันหลุดเลย <laughs> เอาได้คนละหน่วยเลยเด้อบานนี่เอานี่หน่วยหนึ่งอันที่หน่วยน้อยตัวน้อยๆหนึ่งตียะฤดูบักเขียบเลยครับตอนนี้ฤดูเอานี่อีกหน่วยหนึ่งมือกล้องหน่วยนี้ก็สุกครับตีตามันแตกเลยโอ้ยน้อยหน้าหลายแห้งเลยครับตอนนี้แต่ว่าหมองอื่นเพิ่นก็สิมีล่ะแต่ว่าสวนผมมันก็ตื่นเต้นเนาะนั่นเห็นแบบว่า
อันนี้มันเป็นปีแรก
เบิ้งทีเดียวมันเสี่ยงเข้านี่ครับก็เป็นโอ้ยหลุดล่ะมันมันสูงแห้งเอาบ่ไปหยังดอกเบิ้งนี่เพียงแอวนี่สุกแล้วโอ้เบิ้งที่ละครับนี่
เนาะคนละหน่วยเด้อ
นึกคนละ <laughs> มือกล่องผมคนละหน่วยกันนะ
เอาหน่วยนั้นเอาหน่วยนั้นเขา
โอ้เหลืองหน่วยงามเนาะเอาซิให้เบิ้งเลยโอ้แต่ว่าเละล่ะครับเริ่มเริ่มสิเละนี่ครับกินได้เลยบักเขียบหนังหมดนี่หนังครับนี่ก็ปุ๊บปลูกก็ยังโมโหเลย
เพิ่งปีแรกบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด
โอ้ยปีแรกครับนี่บักเขียบหนังนี่ครับ
รอมันออกผลอยู่แล้ว
อืมบ่บ่น่าเชื่อเพราะว่ามันเป็นเลยไหม
เออหน่วยใหญ่ด้วยนะแซ่บบ่
อืม
อืม
หวานเลยฉ่ำน้ำพอดีเลยกำลังหิวเขา
ว่าหน่วยมันใหญ่เลยนะ
อืม
หน่วยมันใหญ่ดีเนาะ
อืมมันกำลังหิวเขามาพอพอดีทางออกจากหน้าเบื้องที่ละครับจริงๆเพิ่นออกมาหน้าเสมออยู่แต่ว่าพอบ่ได้เขาสวนเพิ่นหว่านปุ๋ยนะอืมอืมหวานเดี๋ยวคนหน่วยเด้ออย่าอย่าอยากกันเดินมือกล่องอืม
เก็บบ่ทันติล่ะบ่ทันได้บ่ม
สองปีนะครับบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยเสียบไว้ข้างข้างทางเขาได้กินเอ้าอีกรูปแบบหนึ่งเลยปลูกก็ได้กินไหมนี่คนมือเย็นมือเย็นไหมคือว่าปลูกของงามโอ้เหลือเสือเนาะซ้ำเพียงแอวผมนี่เป็นเสยอืมแน่นอนดีครับอืมต้นเพียงแอวก็ออกโอ้ยแซ่บครับอันนี้มันหวานหวานแล้วก็เฮาก็กินปลอดภัยแต่ว่าไขแม่นภาษาอ่าผู้ในเมืองลึกๆเนี่ยเพิ่นก็ย่านแต่พยาธิแต่ว่าพยาธิมันก็ตัวนอกเนาะแต่ว่าบ่ต้องล้างอะนะกินแบบใดเลยอืมอืมอืมมันฉ่ำดีท่านผู้ชมอยากให้พี่น้องได้สัมผัสแบบว่าขนาดว่ามือใหม่เด้เกินว่ามือใหม่อยู่ผมกับเฟืองปลูกกันยังได้กินพอเรากลายไปกลายมาแล้วก็ยังโมโหว่ามันมันมันสุกได้ยังไงได้กินหลายหน่วยนะ <laughs> ก็บ่คิดว่าบ่หวานว่ามันสิได้กินเนาะนี่คือมันมีความภาคภูมิใจที่เราปลูกแล้วได้กินเองอะนะความสุขนะครับเนาะของเกษตรกรมือใหม่นะครับผมไปวันนี้แต่ของเมื่อกิน ได้บักทั่วนี่ซ้ำนี่ก็แล้วเสาได้ครับเอาไปพัดใส่ไข่นะครับแล้วก็บางน้อยหน้านะครับหลายพื้นที่ก็คือสิหลายอยู่ดอกเก็บบ่ทันบางหม่องก็พี่น้องเพื่อนบ้านเพิ่นก็เอามาขายให้แม่เพิ่นจะถุงละสามสิบขายให้เฟืองนะครับข้างบ้านเพิ่นว่าร้านเพิ่นบ่กินมื้อนั้นก็ได้ซื้อเกื้อหนุนกันนะเพิ่นก็แบ่งปันเอิ้นว่าแบ่งปันสามสิบบาทได้สองโลกว่าพุ่นไปครับมื้อนี้เมื่อบ้าน นะครับแต่ของเมื่อกินขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับโอ้แสบ <laughs> อืม ไปสาย โอ้